ขนมาทั้งบ้านครับงานนี้ขาดแต่เบรกเกอร์คันเดียวแค่นั้นเอง สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว ร้อยแปดเรากลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วนะฮะกลับมาพร้อมความดุดันนะครับ หลังจากเมื่อวานมายังพระเอกครับแต่ยางรั่วครับจบเลย มาอย่างเท่ทำงานได้ไม่ถึงสิบนาทีครับโดนเหล็กทิ่มไปเกมครับเมื่อวาน เดี๋ยวมาเคลียร์ที่ตักครับ หน้างานตักครับ เคลียร์ดินพื้นถนนนะ ว่าเราแบ็คโฮเราไม่สามารถตักลึกได้นะโดนพื้นถนนได้ เดี๋ยว พื้นถนนเสียหายได้ครับต้องเอาต้องใช้รถไถ ขนมาทั้งบ้านครับงานนี้ขาดแต่เบรกเกอร์คันเดียวแค่นั้นเอง ดูความไวฮะ โอเคผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้างานกันต่อเลยครับกับร้อยแปด มาเข้ามาดูหน้างานบ้างนะฮะ นี่ปรับเป็นใบสไลด์แล้ว นี่กองดินจะสูงเท่าสายไฟแล้วครับเนี่ย ติดอาวุธแล้วนะฮะ ติดอาวุธติดใบสไลด์ เราจะดินมากองไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะเป็นเรื่องของแบ็คโฮต้องเข้ามาเก็บอีกหนึ่งรอบ เพราะเราตั้งกองขึ้นอย่างนี้ใช้รถไถแต่เดียวเราไม่สามารถควบคุมเรื่องของขอบได้ เราก็ต้องทำขอบให้มันกว้างไว้ก่อนนะฮะเพื่อเวลารถสิบล้อมันขึ้นมามันได้เทได้ ท่วมหลังคาไปแล้วนะครับผม แถมครับแถมแถม แถมรถตักนะฮะเดี๋ยวคลิปรถไถเราจะสั้นไป ตอนนี้เรากลับมากันแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วงาน แล้วก็เป็น Caterpillar เก้าห้าศูนย์ เอช นะครับผม เป็นรุ่นกลางใหม่กลางเก่านะฮะ ถ้าเก่ากว่าซีรีส์ S ก็เป็นซีรีส์ G นะฮะใหม่กว่านี้ก็เป็น K ที่บ้านเราใช้กันอยู่นะฮะ ไล่ซีรีส์มาคล้ายๆเกรดเดอร์เลย ตอนนี้ก็ทยอยลงมากันรับจากงานตัดเขานะผา หยุดสงกรานต์ทันเวลาพอดีครับ ลงมาก็เล่นหินเลย ยังพอมีเวลาก่อนสงกรานต์นะ ต่อด้วยหินฝุ่นสวยๆนะขาวๆ นี่ก็ลูกค้าจะเอาไปทำบล็อกฮะ อิฐบล็อกนะฮะ กับบรรยากาศโรงโม่นะฮะ นี่ไม่ใช่หมอกนะฮะ ไม่ใช่ฝุ่นด้วยที่เห็นเป็น มัวๆครับควันไฟนะฮะ ควันไฟจากฝั่งนู้น นี่เรียกมาแล้วครับรถน้ำมาแล้ว เพราะว่าเราเป็นหินฝุ่นนะฮะก่อนออกจาก โรงโม่ต้องฉีดน้ำนะครับ เราต้องฉีดฉีดน้ำก่อน โอเค มาครับเทียบท่าแล้วเทียบท่าแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันฟุ้งฮะเวลาเราขับไปมันเป็นเป็นฝุ่นมันจะโอ้โหเหมือนรถไฟไหม้เลยฮะ มาพอดีเลย เทียบท่าฮะเทียบท่า เรียบร้อยนะครับผม ฉีดน้ำเรียบร้อย <laughs> น้ำหนักก็คงเพิ่มอีกสักประมาณสักห้าสิบโลร้อยโลฉีดไม่เยอะครับแค่พรมๆไม่เฉยๆ ไม่เป็นปัญหาต่อน้ำหนักสินค้าเราฮะเพราะว่าก็ใส่ให้ตามปริมาณที่ลูกค้าต้องการไว้แล้วนะครับ เผื่อไว้แล้วฮะเผื่อไว้แล้ว ไปฉีดน้ำต่อโอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไปที่ก่อนนะฮะอาจจะสั้นไปหรือยาวไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ตัดต่อเลยดูเลย ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะได้ออนตอนช่วงสงกรานต์พอดีก็ขอสวัสดีปีใหม่ช่วงนี้นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะวันสงกรานต์นะฮะช่วงนี้ก็ ออกไปไหนไม่ได้โควิดเป็นเยอะครับก็เก็บเนื้อเก็บตัวไว้ก่อนนะครับผม ขอบคุณท่านครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้เรามาโดยตลอดนะครับทั้งยอด Subscribe ในทั้งสองแฟนเพจนะฮะสองเพจ Facebook ทั้ง YouTube นะฮะ ทั้งสองแพลตฟอร์มของเรา ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจจากพวกเราทีมงานเพชรไผ่หลิวขอบคุณครับ